สนุกสนาน ใครไม่เสียว กระเสียวอ่ะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทำหน้าจะแกล้งน้อง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาตลาดนัดด่านช้างนะคะ มาไกลมากสุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะคะ แล้วรถเราก็มาติดกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยสงสารเจ้าของรถเลย มันต้องใช้รถลาก
Kazmak lazım orayı. Yoksa geri giderse o da
มันเหมือนต้องขุดอะขุดดินออก ต้องขุดดินออก
bak bu çekerse o da çıkacak.
เดี๋ยวเราจะต้องข้ามนั่งเรือข้ามไปที่แพนะคะ แล้วฝนกำลังจะมาด้วยเมื่อกี้เราหนีฝนมาตัวเปียกซกเลยอะสวัสดีค่ะ รถติด
รถติดช่วยหน่อยค่ะ
ไอ้ยะ ตกใจหมดเลยเห็นสภาพรถติดแบบติดแงกเลยอะแบบเอาไม่ขึ้นเลยอะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะคะ ว่าจะได้ไหมถอยหลังค่ะ ต้องถอยหลัง เมื่อกี้ถอยไม่ได้เลยติด ก็เลยขุดนิดนึง
ลองดูอีกทีลองดู
ลองดูอีกทีช่วยดันเข้าทางนี้
อ๋อ
มาจาก
อ๋อ GPS มันพามาแน่ๆเลย
ทางชุมชน GPS พามาทางนู้น
เข้าทางนี้ครับแล้วก็จอดบนนี้
จะจอดบนเนินเนี่ยค่ะ เนินที่เทปูน
อ๋อ เมื่อกี้เฟิร์นก็ไปช่วยนะคะ ดูหลุมเบลเลอร์เลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยเราจะต้องชูชีพ เดี๋ยวเขาจะให้ไปทีละ5คนนะคะ ใครจะไปก่อน
ตอนนี้มันเป็นช่วงน้ำลงอะค่ะ มันก็
น้ำแรงเนาะ
ใช่น้ำมันลงเพราะว่าเขื่อนกระเสียวมันเป็นเขื่อนเล็ก เขาจะปล่อยน้ำขึ้นไวลงไว
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือ เรือนู้น
เนอะแพไหนไม่กัด มันไปดูที่แพไหนลูก ที่มีปลาฉลามตัวใหญ่เนี่ย มันเป็นฉากฉากเลยแล้วก็เขาไปเห็นที่ไหน
<laughs> shark ใครจะไปก่อนคะ5คน โอคานไปกับคุณยายแล้วก็คุณพ่อ You come with me
ไม่แม่มากับมัมมี่
ใช่ คุณพ่อไป ลุย <laughs> นึกว่ามีท่าเรือ <laughs> บ๊ายบายหน่อย <laughs> ถึงเวลาที่เราจะ <laughs> ใส่รองเท้าได้ใช่ไหม
ได้
เพราะว่ามันตำเท้า
รองเท้าอย่างนี้ใส่ได้
มันเป็นโคลน สนุกสนาน
โอเคเปลี่ยนรส้ชาติชีวิต
<laughs> โอ
ดีไม่เคยเที่ยวแบบนี้เลยชอบ
อย่าหงายละกัน <laughs> อย่าหงายละกัน
อย่างไง
<laughs> ค่อยๆไปค่ะค่อยๆไป
ระวังระวัง
ค่อยๆมานะคะอย่าล้มนะถ้าหงายนี่จบเลยนะ นี่ถ้าข้างล่างมีหินอีกก็จบเลยโอเค ถึงแล้ว ถึงแล้ว นี่นะคะเราก็ขึ้นเรือมา
โอ้เลมเดินคล่องอ่ะ
ค่อย ก็ที่บ้านก็โคลนทั้งนั้นทะเลที่บ้าน
โอ้ไม่น่าเขาเดินถึงปกติไอ้เรา เดินกับเราเดินดิผิดกันเลย
แมท
โอเคป่ะลูก
โอเคไหมครับ
happy ไหมลูก สนุกไหม
happy ไม่ happy ก็พร้อมแล้ว
รู้ตอบสิ มา
happy rainbow โอเค ไปเลย
Are you ready?
เย้ <laughs> นี่ค่ะเราขึ้นมาแล้วนะคะ นี่กับข้าวจากตลาด เพื่อแบบได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่โอ้ สุดยอดเลย ไปครัว โอ้ห้องน้ำหรูหราหมาเห่า นะคะมีตู้เย็นมีพัดลม โอ้ ห้องโอ้ยดีมาก โอ้อันนี้ก็มีห้องน้ำนะคะห้องน้ำส่วนตัว อันนี้ห้องผู้หญ
เพิราะอันนี้มันมีที่แขวนมีผ้าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ง นี่มีชุดคาราโอเกะใครอยากร้อง แอร์เย็นฉ่ำเลยโอ้โหเยี่ยมสุดยอด
เยี่ยมเยี่ยม happy โอเคมาก
happy มากเลยโอ้โห
ครั้งแรก
มีน้ำแข็งให้ แล้วก็มีตรงนี้นะคะชอบไหมลูก ชอบมากเด็กๆชอบมากเกาะปกติแล้วน้ำมันจะขึ้นนะคะน้ำมันจะขึ้นสูงเลยเกาะมันจะเล็กตอนนี้น้ำมันลดระดับเพราะว่าแรงนะคะ อันนี้ก็เป็นแพน้ำสามารถที่จะลงเล่นน้ำได้นะคะ นี่ตรงนี้ทุกคนสามารถจะแหกปากได้ มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วจ้า เป็นไงบ้าง
เปิดภาพนี่เปิดภาพ ภาพนี้
โอ้โห สุดยอดมาก ขอบคุณมากนะคะ
About everything okay now, fishing things.
I hope you get fish นะ ไม่ใช่แบบกุ้งค่ะ
Even if you not get, it's okay. But I
กะมาตกประมาณ 50 กิโล <laughs> อ่ะ ลงไปเลย
Not break.
แต่คนตัวใหญ่หนักก็จะยอมยอมหน่อย
นี่ you are gonna get wet there.
Yes, this one.
เดี๋ยวกูตกน้ำ
So first, before you catch the fish, you have to tell them to come from you. Just throw this, just like this, throw.
อ๋อล่อก่อนล่อก่อนล่อก่อน ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ เชียร์ให้พูดพร้อมกันว่า ใครไม่เสียวกระเสียว อ้าวหนึ่งสองสามใครไม่เสียว กระเสียว
Then you know let it go. If it's true what I heard, then you can love so. If it's four little words, you get on know what you mean. Get on know what you little words, you get on go. If it's true what I heard, then you don't love so. If it's four little words, then you don't know what you mean. You don't know what you mean. You don't know what you mean. And I know what you mean. Falling in love with you. Shall I stay? Will it be I can't help falling in love with you?
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you.
สวัสดีตอนเช้าค่ะ นี่ ตอนนี้นะคะ อากาศดีมาก ตอนนี้เป็นเวลา7 โมง พี่โอคานก็ไม่รอช้า อยากจะเล่นน้ำนะคะ อยากจะเล่นน้ำแบบว่าจัดไป เช้าบริการ บรรยากาศตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นดีมาก โดยเฉพาะตอนเย็น อยากกลับบ้านยัง แม่อยากกลับบ้านเหรอ ตอนนี้นะคะ เรากำลังรอเรือที่จะกลับนะคะ เราจะเดินทางไปเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แล้วก็จะตรงกลับบ้านเลยค่ะ โอเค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 ไปก่อน สวมชูชีพเลยค่ะ ถ้าหล่นลงไปในน้ำก็คือตัวหลุดชูชีพลอย <laughs> มาแล้ว เตรียมตัวแม่ขึ้นเลยลูก
มาลูก
แม่ร้อนไหมลูก แลจะสนุกเหลือเกินเนี่ย <laughs> ทั้งขาไปและขากลับ ไปเลย
มาข้างหลังได้ร้อนแล้วเนี่ย
<laughs>
ผมไม่ลุกแล้ว
ไม่ลุกแล้วลุกไม่ได้แล้ว อ้าวติดอีกแล้วเหรอ <laughs> ติดอีกแล้ว
ใช่เพราะเดี๋ยวคนขึ้นแล้วนี่
ติดล้อเดียวใช่ไหม
โอ้ย
ล้อเลย
อ่ะช่วยกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลื่นลื่นลื่น
<laughs> ช่างขามาแล้วค่ะกับโอ้ เจ้าของแพบริการดีดีมาเอาคานมาทางนี้ลูกเดี๋ยวเขาจะถอยรถ มาลุ้นกันนะคะว่า จะรอดไหม <laughs> รถทัวร์ของเราค่ะเดี๋ยวเราจะทำการฉุดกระชากขึ้นมาจากหล่มนะคะ อีกหนึ่งรอบ <laughs> หนังม้วนเดิมนะคะ
ไอ้แม่นอนนะ
บอกให้มากินข้าวแมทเหนื่อย <laughs> ช่วยกัน ไม่ขึ้นไม่ขึ้นคราวนี้ไม่ขึ้นขุดก่อนขุดก่อนค่ะเราก็ไปหาอุปกรณ์มาขุดนะคะทุกคนก็ช่วยกัน โอ้เขาไปติดเต็มเลยอะ
เป็นดินเหนียวตรงนี้เป็นดินเหนียว
รถมาแล้วค่ะทุกคน คราวนี้เอารถไถมาเลยค่ะ โอ้ย ต้องขอบคุณเจ้าของแพเลยอะ เกรงใจเขา คูโบต้ามาแล้ว เป็นกำลังใจ กลัวเชือกขาด ล้อฟรีอ่ะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เชือกขาด โอ้ยขึ้นแล้วทุกคน ใช้โซ่นะคะไม่ได้ใช้เชือก ใช้โซ่ โอ้ยดูสภาพทุกคน
เนี่ยกำลังไปถาม
ครับเชือกครับผมเชือก
ค่ะเชือกไม่เป็นไรเดี๋ยวโอนให้
ไปช่วยกัน
นั้นเดี๋ยวโฆษณาแพชื่ออะไรคะแพชื่ออะไร
The River Floating ครับ
The River Floating นะคะอยู่ที่จังหวัด
อำเภอด่านช้างครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีมาเที่ยวได้เบอร์ติดต่อค่ะ
082 ครับ 536 ครับ 9998
โอเคค่ะอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะแพคุณภาพนะคะขอบคุณมากค่ะบริการดีมากโอ้ประทับใจมาก น่ารักมาก
น่าจะลืมอะไรนะครับ
ค่ะไม่ลืมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปสถานีต่อไปค่ะ ให้มันดูดนม ให้มันดูด ให้มันดูดนม ให้มันดูดให้มันดูดนม ให้มันดูดนม ให้มันดูดนม ให้ตัวใหญ่ดิ เอาจ่อลงไปให้มันดูดนม ให้มันดูดนม เห็นไหมมันดูดนม ให้อาบีมั่งให้อาบีมั่ง เลยไหนมันดูดนมดูดนม ให้น้องด้วยลูกให้น้องผัดกันผัดกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ วัดเขาทำเทียมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระนะคะแล้วก็มาดู พาหนุ่มๆดูนะคะ มาดูพระพุทธรูปที่แกะสลักจาก เขานะคะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นนะคะ สวยงาม ตากล้องตากล้อง <laughs> ตากล้องนี่ นี่โอ้โหโอ้โหถ่ายรูปให้คุณตา นี่ค่ะทุกคน เจอแฟนคลับอยู่ข้างหลังนะคะ แต่น้องไม่ไหวแล้วบาบาทึ่งทึ่งดิ น้องเป็นไร น้องเป็นไร มีแรงไหม ตุ้ม โอ้ <laughs> นี่เราเข้ามาถึงตรงถ้ำรอดแล้วนะคะ สวยงามค่ะ ไหนอีกทีนึง อีกทีนึง <laughs> สวยมาก เย็นอะ ลมลอดถ้ำ มีสกายวอล์กนะคะ เขาทำ จะทำไปเรื่อยๆนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของสุพรรณบุรีนะคะ ถ้าใครมาก็มาเที่ยวนะคะ
อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเผ็ดมาก
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเผ็ดมาก
ๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเผ็ดมาก
ๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดเผ็ดมากๆ
ๆเออ
ไม่เผ็ดไม่อร่อย ไม่เผ็ดไม่อร่อย
โอเค สถานีต่อไปอะไรคะ No one no เอาตามเขาไปตามเขาไป ทุกคนตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ หน้าเฮียชัยศูนย์การเรียนรู้ ยูเซซิหน้าเฮียชัย
มาเฮียใช่
หน้าเฮียชัย
Yes, มาเฮียใช่
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูการทำนานะคะ นี่เรานั่งรถกอล์ฟไปเลยค่ะ เย้ ไปเลย โอเคเห็นข้าวไหมลูกเขาเพาะข้าวนะ อันนี้เป็นกล้าข้าวเนาะเป็นพันธุ์ต่างๆอันนี้
ด้านซ้าย
watering system แมทดูแมทดูเขารดน้ำต้นไม้แมทดู
ครับผม
อ่า
แผ่นของเรา
ดู
นี้ก็จะเป็นพันกข61ครับผมลองสัมผัสได้ครับผมกขก็คือย่อมาจากกรมการข้าวครับผมที่จะเป็น
ข้าว ปรีดเอ้าค่ะ
อ๋อถ้าลงท้ายด้วยเลขคู่โอ้ล่มพังหมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยากจะลงไปกิ้งเลยอ่ะมันนุ่ม <laughs> นุ่มมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะพาหนุ่มๆนะคะไปชมเรือนไทยแบบโบราณแบบ original เลยนะคะ ชอบมากเด็กๆ ห้ามแกล้งน้องนะ ทำหน้าจะแกล้งน้อง เห็นไหมเนี่ยหูยแบบนี้ แผ่นละบาทอัน ใช่ใช่ เนี่ยของมามีตอนเด็กๆ ไม่ได้ระวังเลย โอ้ยพ่อคุณ kitchen ห้องครัว
İçine geçebilir miyiz?
แต่ห้ามจับอะไรนะ ดูแต่ตามืออย่าต้อง เห็นไหม ห้ามจับนะครับ เขาบอกว่าห้ามจับ ตรงนี้ก็เป็นควายไทยค่ะ อุปกรณ์การทำนา Buffalo โอ้ อย่าไปใกล้นะลูกนะ โอ้ยน้องน่ารักอ่ะ Baby baby
ต้องเอาที่มีใบอ่ะ
Lan alıp götürelim mi bunu? He?
ฮะ
Götürelim.
เอากลับบ้านไหมเอามากลับบ้านไหม
Bak sonra büyür böyle olur bak.
แม่อย่าเข้าไปใกล้นะแล้วระวังเขามันนะ เอามันชอบกินใบลูก มันชอบกินใบ ไม่ต้องให้ใบเออ เห็นไหมมันชอบกินใบลูก
So you said to me, you eat like a buffalo.
Yes, you see the belly same as you. <laughs>
Same as me. That's true. What about you?
ยุ้ย like
Female buffalo, yes. This.
ทุกคนตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วัดป่าเลไลนะคะ เพื่อที่จะมาซื้อของฝากนะคะ ไม่ใช่อะไรเลยนะคะ ซื้อของฝากแล้วก็กลับบ้านนะคะ เอาอะไรอะลูก ตุ๊กแกเอาไปหลอกบ้าบ้าแน่เหรอปลาส้มปลาจีนค่ะ ได้ละของฝากทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้ของถูกใจแล้วนะคะ ของฝากนิดๆหน่อยๆ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ